insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จิราพรเปิดเอกสารลับ อสส ท้วงประยุทธ์ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปมเหมืองอัครา ซัด อ้างรักชาติแต่เอาทรัพย์สินประเทศ แลกพ้นผิดตัวเอง เตรียมยื่นปปช.ฟันนายกรัฐมนตรีเข้าคุก เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวจิราพร สินธุไพร สสร้อยเอ็ด พรรคเพื่อไทย อภิปรายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่าในคดีเหมืองทองอัครา ตามข้อกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์ หัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดิน ใช้มาตรา สี่สิบสี่ และมติครม.เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ออกคำสั่งระงับเหมืองแร่ทองคำจนผิดพลาดเสียหาย และยังมีพฤติการจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ มีพฤติกรรมเบี่ยงบังงบประมาณแผ่นดิน และผืนแผ่นดินของประเทศไทย ไปแลกเปลี่ยนกับบริษัทเอกชนต่างชาติ เพื่อให้ตนเองพ้นผิดทางกฎหมาย เข้าข่ายความผิดตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ และกฎหมายการขัดกันต่อผลประโยชน์ทางตรงและทางอ้อมจากการที่พลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือเป็นความผิดตามรัฐธรรมนูญ กฎหมาย และมาตรฐานทางจริยธรรม นางสาวจิราพรกล่าวว่าตนจะใช้เอกสารลับด่วนที่สุดที่ได้นำมาอภิปรายในวันนี้เป็นตัวตั้งต้นในการดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ โดยเอกสารลับนี้ถูกร่างขึ้นโดยอสส โดยข้อความในเอกสารถูกนำส่งไปยังพลเอกประยุทธ์ หัวหน้าคสช.และนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เพื่อเสนอแนวทางแก้ปัญหาที่ไทยถูกฟ้องร้องจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ โดยอสสมีหน้าที่ต้องให้ความเห็นและว่าความให้กับรัฐบาลในฐานะทนายแผ่นดิน ซึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องรับฟังความคิดเห็น ทั้งนี้ในเอกสารเป็นแนวทางในการแก้ข้อพิพาทที่ถูกบริษัท Kingsgate ซึ่งเอกสารเนื้อหาบางตอนระบุว่าการทำเหมืองแร่อัครายังไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชน และการตรวจสอบสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าระดับโลหะหนักและสารเคมีที่ใช้จากการตรวจที่เกินจะอ้างอิงเกิดจากการปนเปื้อนของเหมืองทองคำของอัครา ผ่านไป สี่ ปี รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่สามารถหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุนการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นางสาวจิราพรกล่าวต่อว่าเรื่องนี้เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์รู้อยู่แก่ใจว่าเมื่อเรื่องเข้าสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการไทยต้องเป็นฝ่ายแพ้ อย่างไรก็ตามเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่รับฟังคำคัดค้านของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะความเห็นของอสสจึงเกิดความเสียหายแม้ตอนนี้จะยังไม่มีคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศออกมาก็ตามแต่มีใบเสร็จความเสียหายจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ใบเสร็จแรกเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างไทยกับบริษัท คิงส์เกต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทใบเสร็จความเสียหายที่สอง ภาคหลวงที่เก็บจากการประกอบเหมืองแร่ทองคำที่หายไปในช่วงที่มีคำสั่งปิดเหมืองแร่อัครา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบันราวๆ สามพัน ล้านบาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ